ปริมาณไข่ที่เราใช้กับบะหมี่เนี่ยเยอะมาก เส้นเล็ก เหนียว นุ่ม หอม คีบขึ้นมาก็จะรู้เลยว่าไม่ใช่แป้ง อร่อยในระดับภัตตาคารในราคาที่เอื้อมถึงค่ะ เมนูแนะนำเนี่ยเลือกแนะนำเป็นตัวบะหมี่ทรงเครื่อง ในชามนี้ลูกค้าก็จะได้ทานทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้าวผัดหมูแดงกุนเชียง ตัวนี้จะหาทานยากก็จะเอาหมูแดงมาผัดคู่กับกุนเชียง อร่อย หอม สั่งตามพี่ไม่ดีให้กลับมาสั่งใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเนเน่นะคะ เป็นตัวแทนของร้านบะหมี่คนแซ่ลีค่ะ คนแซ่ลีเนี่ยค่ะ ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณปู่กี่เชียงแซ่ลีที่เป็นคนคิดค้นสูตรบะหมี่ไข่สูตรนี้ค่ะ เส้นเนี่ยค่ะเราทำมา 60 ปีแล้ว ตัวบะหมี่นะคะ เส้นเล็ก เหนียว นุ่ม หอม แล้วก็ทำมาจากไข่ ปริมาณไข่ที่เราใช้กับบะหมี่เนี่ยเยอะมาก จนทำให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะ คีบขึ้นมาก็จะรู้เลยว่าเส้นเนี่ยไข่ไม่ใช่แป้ง ความตั้งใจของร้านเราก็คือ อยากจะเอาภัตตาคารมาอยู่ในร้านเล็ก ๆ แบบนี้ เพราะฉะนั้นลูกค้ามาทานอาหารที่เนี่ยเมนูมันก็จะอร่อยในระดับภัตตาคารในราคาที่เอื้อมถึงค่ะ เมนูแนะนำเนี่ยจะบอกว่าแนะนำทางร้าน แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็จะเลือกแนะนำเป็นตัวบะหมี่ทรงเครื่อง ก็จะเป็นสูตรกวางตุ้ง ตั้งแต่เส้นบะหมี่แล้วก็รสชาติของวัตถุดิบทุกตัวอย่างตัวหมูแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหมูแดงทำเองที่เป็นสีธรรมชาติเราไม่ได้ใส่สีเพิ่ม ตัวหมูกรอบก็ทอดเอง เป็ดย่างก็ย่างเอง เห็ดหอมก็ผัดเอง เกี๊ยวก็ทำเองค่ะ ก็ในชามนี้ลูกค้าก็จะได้ทานทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้าวผัดหมูแดงกุนเชียง ตัวนี้จะหาทานยากก็จะเอาหมูแดงสูตรของทางร้านมาผัดคู่กับกุนเชียง ก็จะเป็นกลิ่นพิเศษของตัวข้าวผัดอร่อยหอม ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทาน ตัวเกี๊ยวเนี่ยค่ะ จะเป็นเกี๊ยวกุ้งผสมหมูค่ะ ตัวกุ้งเราจะเยอะกว่า แล้วกุ้งของร้านเราเนี่ยค่ะ จะเป็นกุ้งทะเล แล้วก็เห็ดหอมก็อร่อยมาก ทั้งคนที่เป็นมังสวิรัติไม่มังสวิรัติก็ทานได้ทั้งหมดเลย อีก rare item หนึ่งก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ เป็นเล้งที่ต้มเปื่อยๆเลย ถ้าเกิดมาทานหน้าร้านก็จะได้กินเล้งตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เติมได้ตลอด สั่งผ่าน LINE MAN มีโปรโมชั่นและโค้ดส่วนลดเพียบเลยค่ะ ก็ขอฝากร้านบะหมี่คนแซ่ลีด้วยนะคะ สั่งตามพี่ไม่ดีให้กลับมาสั่งใหม่นะคะ มีอีกหลายเมนูน่าลองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ